สวัสดีครับผมสองเดียนะครับทีมหลังบ้านเนาะองค์อิงนะครับผมนะ วันนี้สายนิดนึงครับผม พอดีลูกชายเกิด อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมนะ ล้มมอเตอร์ไซค์ครับตอนเช้าจะไปเรียนรอดอครับผม ก็เลยเด็กๆได้ทำความสะอาดคอกสายไปวันนี้ นนเสี่ยงกินอิ่มแล้วนะครับ ระวังมีแดดครับผม แน่ยังไม่อิ่มเหรอ ฮะ โน่น โน่น แยกย้ายกันแล้วครับ แยกย้ายอิ่มมาทีละทีนอนนั่นน้องยังไม่นอนเหรออ่ะ เพื่อนก็หลับกันหมดแล้วฮะ กินอิ่มกันแล้วเดี๋ยวล้างภายในเสร็จก็จับเด็กๆไว้ในนะครับแล้วก็มาล้างด้านนอกต่อ <laughs> ยังไม่เรียบร้อยครับ อุบิเหตุวันนี้อุบิเหตุลูกชายครับ ลูกชายลุงเดียนะครับ พี่นีโออุบิเหตุวันนี้ตอนเช้า ไว้ตรงนี้แห้งนิดนะครับพอแห้งเดี๋ยวจับเด็กๆใส่ในนะครับไว้ด้านใน แล้วก็จะมาถูล้างด้านนอกต่อ ส่วนพรมตากไว้แล้วนะครับผมเนาะ มีแดดครับผมตากแดดไว้ก่อน ตู้จักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวอาหาร หลายอันเลยครับทีนี้เอาละทีนี้นอนกันตรงนี้ก่อน ลุงจะทำความสะอาดด้านนอกนะทีนี้นะ อิ่มแล้วนอนได้ โรนอบเอากับพุ่มมันนี่ เปิดพัดลมให้ก็อยู่นะครับ เดี๋ยวถูด้านนอกก่อน ในตู้ไม่ได้ครับตะกี้ลุงเดียร้อยก็นะครับ กินอิ่มไงก็กินด้านนอกเนาะ แล้วก็วางระเบิดไว้เต็มครับ แต่เรื่องล้างถ้วยอาหารป้านางนะครับเป็นคนจัดการ ตอนนี้ป้านางต้ม เอาเป็นน้ำซุปเนื้อนะครับ ตุ๋น พอดีแวะซื้อเนื้อซื้อไรนะครับมาเด็กๆ ตุ๋นนะครับผมนะ ตุ๋นเอาน้ำเอาไรสาวข้าวให้เขากินใส่อาหารเขาจะกิน ได้เยอะนะครับ ตุ๋นให้จนเปื่อยเพราะว่าไก่ FC แนะนำมานะครับ ว่าถ้ารสชาติเนื้อเขาจะชอบมากกว่า ก็เลยเสร็จจากพาลูกชายไป หาหมอนะครับ ก็เลย แวะซื้อเขียงเนื้อ ก็เลยใส่เด็กๆครับ โวยวายกันปาวันว่าไม่ยอมกินข้าวกัน ตัวนะครับดูสวยงาม แต่ที่แน่ๆครับ เรียบร้อย กินอิ่มนอนหลับ เอาครับเดี๋ยวลุงเดีย ตู้อันนี้แป๊บนะครับผมเนาะ เอาครับเดี๋ยวเด็กๆนอนแบบนี้ก่อนนะครับตากนั่นเอง นี่เปิดยิบซ้ำแห้งแล้วนะครับให้ก็นอนเล่น เปิดพัดลมให้ก่อน <laughs> กินดูกับแต่ละตัวพุง สบาย สบายกว่ากันเยอะเลย เดี๋ยวครับกวาดน้ำด้านนอกนิด มันเป็นเองกระตาอยู่นะครับ เองจ่า เพราะยังไม่ได้ปรับสภาพพื้นที่บ้านเราก็ต้องทำความสะอาดให้มันดี นะครับเพราะว่ากลิ่น ของน้องๆมันก็ FC ที่เลี้ยงก็น่าจะรู้แต่เราไม่ทำความสะอาดทุกวันกลิ่นจะขนาดไหนยิ่งหน้าฝน นะครับตอนนี้ยังไม่สวยงาม <laughs> รอให้ปืนแห้งไรแห้งนะครับ พรมแห้งดี อันนี้เขาแบบนี้ไปก่อนครับเพื่อว่า คือพูดง่ายๆวันช่องหุ้นทุกแน่นอนกับ FC เช้าเย็นเช้าเย็น เดี๋ยวก็บอกเขากินดีหมดสักพักนี่บอกก็ตื่นมาก็ลูกระเบิดเต็มแล้วครับ ก็ต้องอีกสักทีก็แล้วครับผมก่อนนอน นี่กลางวันก็เรียบร้อยลงๆนะครับ ลงๆกันแต่แดดพอครับแล้วก็เปิดพัดลม ก็นอนโล่งๆมีพัดลมเปิด แต่ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับเพราะว่าบรรยากาศฝนหน้าตกอีกแล้วครับ ร้อนอบอ้าวครับ อันนี้ซีดูครับบรรยากาศ ครึ้มอีกแล้ว กลัวพรมจะลมอย่างเดียวครับผม สักการะยาเทียมนี่ เดี๋ยวต้องหาอะไรทับก่อน ทับไปก่อน ได้แห้งนะครับเด็กๆได้นอนสบายถ้าไม่มีฝนนะครับแห้งแน่นอนครับ ให้มีแดดบ้าง นี่ หลับกันแล้วครับปุกปุย โอเคเอากับเราไม่รบกวนเด็กๆครับ ที่เรื่องนี่นาทีพนางครับผม <laughs> กับบาข้าว รอแต่ผืนแห้งแล้วครับผมที่นี่มีแดดนะครับ ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับให้มันแดด ฆ่าเชื้อฆ่าความชื้นนะครับตู้อย่างเดียว ลดโปรกราบแฟบกราบไร่ออกไปนะครับพอดีโรยแฟบด้วยครับผมเลยจับเด็กๆขึ้นด้านบนครับ ดับกลิ่น โรยน้อยๆนะครับไม่เยอะเลยกลัวว่าถ้าเยอะๆเป็นอันตรายกับเด็ก ก็เลยเอาหนูๆเข้าไปนอนก่อนแบบไม่ต้องปูอะไร พอตอนเย็นโดนอีกแน่ จากที่โวยวายครับพอกินอิ่มนอนหลับ เกียบที่นอนสะอาดห้อมขึ้นบ่ายตัวครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับวันนี้สายนิดนึงลุงเดีย พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมสวัสดีครับผม